กันดิเฮ้ยเนี่ยอกมัง่วงกันดิปัญหากามาหอดนี่ตั้งอีหล่าใพิมนกันเลยเอามาซาดีโกบอมนานมาเอแมนแมนน่อมบ่เป็นยังจงนี่ก็ได้บล็ักม่วงเฮาไปใส่เออทางวะโมงเข้าไปไี่ไหนดาว

ตัวท <Bond> ั <live> ้ง <occurs> อีห <cities> ล <in English> <t ans> ่าเพิ <cartoon> ่นมาแล้วสบายดีสบายดีเอาโจ๊ะๆในเด้อเพลงอันเด้อมาสวยแน่นึงนนี่น่าเป็นยังเด้กระเป๋างามเตยดูดูข้าข้ะข้ากระเป๋านะได้การได้การเออมามามาขึ้นเรือนใหม่น้ำ ด้วยเนาะไปไปไปข่าหานั่งกินข่าวอยู่ในปุณเป้ด้วยด้วยกินแล้วเจ้าไปเข่าใไหนปุณไหนเข่าวป็นไหนฮะฮะโอ้ก um ินข่าวก้อนจังคอยดุ้งอ่ากินข่าวก้อนพุ่นละคอยจีลงพุ่นละเดี๋ยวนี่ก่อนห้งหมอแห่มันเรี่ยมันทั่วก่อนไปเบิ่งลุงเนาะ เป็นทังไงแน่ยังไงดิมันข้าวน่เลเออเป็นแขอมือแบบว่าแมน้กัเปลืองไล่เิ่นเืองไล่แมนกกแม่ตัวลูกเบิ้งกับมันไข่แน่ดว่ามันบนักมนากิมานอนพักผ่อนอยู่บ้านพี่แล้วโดยโดยโดยได้ได้ผมเป็นอโออไปโดยาะ

มีลาบหมูมีลาบหมูลาบแป้ต้มปลาปลาแมนลาบปลาปลาใหญ่โอ้ยด้วยด้วยเฮ็ดบัดนี้เพิ่นสิ๋วห้วยนะบุ๋ยเฮ็ดเฮ็ดเอ้าตายคักบาดนี้กำลังขึ้นดิกำลังขึ้นบาทเจ้าของไปเอาลงบ่ตายบุ๋ยน้อเพวกใหญ่เอาแล้วนี่กำลังหมนอยู่เนาะกำลังขึ้นห่าง <ม>เป็ดบานเลเพ่งแรนขึ้นมาแล้วบาน <c oughs> ไปหลักช่าไปหลักเช่าไปหลักเชาหลักเช้ากันมาเมยเลยการดูระเข๋ามัมากทักนี้กระเป๋าเนาะงามดีอีนี่ Wow, ừ, cái bao bên zảm mà nè. Cái này này ừ. này. Đấy, đây gì bố đây? Đây cái gì vậy bố? Đây đây gì vậy bố? Đây đây rồi. Cái này. Kinh lạ, kinh cầu con, kinh con. Lung อันนี้ปกติไงพี่น้องเนาะกินไหมล่ะนะโอ้ยไต่กับตั้งช่างแงี้ยนี่ไหนคนไหนล่ะแต่คับเมนว่เออไปสิไปอัน

หัวจังเข็ดคิวบ่เปิดเบิ้งแม่นบ่ะโอ้ยบอกกล้าไปแล้วไปเบิ้งแค่ยังฮะไปเบิ้งงังซี่นี่ว่าเป็นยังใช่ป่เออบ่ว่าเบิ้งเกี่ยวกาแฟใหม่นี้ เอาเอาพี à, ่น้องไอ้เสียงสีลังนี่เด้อพี่น้องขอโทษขอไปน้ำเลายเนาะเป็นมักมวนมักเชิญทั้งประตูเชิญเป็นมอดนี่ก็บ่ได้แล้วเพราะว่ามันได้ที่เพิ่นแหละแต่ช่องตาบบบนี่ยับเข่ายับเข่ายับเข่าใหญ่ที่บ่ อ๋อใหญ่บ่ฮมนี่ชุดมานี่ก็ได้นี่เอ้านี่ชุดนะพี่ชุดนะพี่ผมใหญ่ลนบอกนี่ชุดเข้ามานี่ก็ได้นี่อันหนาตาอะไรท่านอ่าได้ยุดอกเดี๋ยวไปพักพอนไปคือนอนถ่ายอยู่นี้พักพอนี่ได้ั่นปล่อยก็พอได้โย่จะไปตายเวียกไถ่งานนี่แหละเขาไหนบ่เขาไหนบ่บ่จุ่มจุ่มไปพุ่นแก่เนาะ แลเสียงเพลงเนี่นึงพี่น้องเ้ยขอโทษขอไปได้ใจวัรุ่นคนชัดเนาะแซ่บปล่ะแซ่บล่ะดเพล่อติดกันอะไรแซ่บแนไปาสู่ลอ้ยอ่มละบนเอใช้เรียบร้อยแล้วใช้กินยังแนี่ยกินมันน้ำคกเป๊ปชี้นี่อิ่มเลยว้าจง ใส่หมวกม่วงเขาน่พอจังว่าคุณดีมากังม่วงกันนีเฮ้ยฮะนี่น้องมังม่วงกันนี้เป็นอาก็กันอดนี่ทั้งอีหลาใส่บนกันไรหมดเอามาซาดีกโ่มาเนาะมาซาดีโมเ่แมนแมนโบเป็นยังจนี่ก็ได้ มองเข้าไปใส่มองเออจังหวะมองเข้าป้าไมหนเาอีวดาวอาีกวห็แล้วาตอ่ะนาหนเจ้าเห็นได้จังสีขาวขึ้นมองกันนะดีดีอเป็นยังงนอะกลมเล้ไม่ตกดัม d ไม่ตกดำาแบง เมนบอจานทลไม่ปส้พลังมากดีบ่าดออเนียนเน้เนาะอ๋อนั่นด้วเนี้นี่พลังเลยนี่แล้แกเจ่วเชิ่อถือนนี่ขาวพรากระเจ้าขาวอกเ้ามากบ่มากแบบแม่สาเออวนี่นั่นตู้มาอเนี่ สิบหมื่นแน่นอยนึงเนาะอิ่มแล้วปุ่นคงอิ่มแล้วเนาะเออปุ่นด้อิ่มแล้วเนาะ,อนะเออโดยสบายดีครั้งหนึ่งเนะะาะหลับป่าพี่น้องอย่ากบกปุ้นน้ำแน่หลับแบะแม่ชวน,นได้เพิ่นเพิ่นมักดิบพี่น้องคือิย กินนรับหัปัดบปันได้เดิดิบเธอคยมันบวคอยแทปปันได้เมนและแล้วในส่วนใดที่ทีบลากกันเจฟตัวนั้นแหละนี่บ้านยนงน่าจะว่าหน่ะฮะ หวยจังยูมองได้เห็นบ้านหวยจังอ nice ันเข้าเข้าไปเซ็นได้ทางไหนบ่าวคุณครูดมทั้งบ้านหวยจังไปเซ็นนามบอนามอไปเห็นเห็นป้ายเพื่อนโย่บ้านหวยจังสิไปดูมอดูมอ บงดวงไปเบิงดวงสาเหตุที่มันเกิดนี่เป็นย่นยั้งประมาณนี้บ่ไปเบิงดวงเบิงแหงเนเาะ ล่างนน้บออยางว่าลงเลน่ี่เก็บเสตัวยนี่ล่างอนไปย่างมันได้มาเขาเาเิล่างก่อนย่างมันได้เรีย่เรียกอเรียกอะไรเออเรียกอะไราเอ๊ะมันเหนียวสักรางนั นั่งก่อนก็นไ,ได้ nice. เอฟกินเด้อกินอิ่มเดราจังค่อยไปเบิ่งทังดุงฮะเพิ่นกะเพิ่นเมื่อน้ำในได้วหลายเพิ่นมาแหละเพิ่นกะเมื่อคือกันตัวเพิ่นโบราณเพิ่นมาเพิ่นเมื่อน้ำ หิมมิดแน่นอนหนึงพี่น้องขอโทษขอพายน้ำหลายๆเด้อภาพสะท้อนแน่นอนหนึงคือใต้คุณเพื่อนเนื้อจตลาดเพื่อนเนาะนี่แหละเออบอกแล้วเนยได้ภายในแเราบอก บ่อคันว่าไข่แล้วก็มีแต่ว่าขาอยากให้เจ้าเมื่อพักยืนนึงมาเฮาก็สิเปืองลายเงินก็แปลว่าเฮาสิเปืองเงินลายก็บ่มีเงินนะว่าไขแน่แต่ว่ายังบ่ไขสิอยู่ก่อนว่าเากเออเรามเาก

แบบลุกน้ำแน่โอเคโอเคมันใครแน่กับเมื่อแล้วอได้ไเสนนายายาะล้นะแมนจุบิบตะลานอนสองขึ้นป่ะสอขึนเนาะแอเราพักบนตะแลงระ่าตะเลงเออนอนเน่ยพั่ชยา้งเจอนั่ตนแใครจะทำลาวจะังว่า ขาว่าอยู่กันขันเพิ่นใช้ยาเฉยแม่นเขาอยู่ได้เห็นไหมแม่นบริษยาเขาว่านอนพังเขาว่านอนพังอาการกับมันกับโบปันใดหรอเขาว่ามันดีมันเศร้าแล้วเาหายใจโล่งกับมาพักผ่อนอยู่บ้านน่ะเขาว่าอยู่คนกับแบบจิบเครื่องลายเน่อนนอนอาช่ายใจนู่นนี่นั่นก็มันเนี่ยแต่ว่าบางเบิ้ลเขามันบ่เนั่นกับมันไข่กับมานู่นแหละนะตุ๊กหะ ไปครับก็ได้เจ้าโอเค okay, โอเคไปไปเดินทางปลอดภัยโอเคโดยไปไป,ปพี่น้องเลยอย่างนี้ล่ะใช่กระป,ป๋อเพิ่นไปอ่าเบิงังลุงเนาะเบิังลุงแล้วกะมันดีมันเศร้าแล้วกะว่าจะขอเมือ่อแต่ไม่ยั่งยู่พี่น้องเลยเพราะวาา่าเอาอยู่มันกะคือวา่าแหละมันมันมันสีเปลีอยค่าใช้จ่ายหลาย อันนัเพราะว่ามันนักอยู่ได้กำลังโยมงมองนี่ก็ไดอืมกูไปซิ่งแทะอันนี้เสียงเพลงจะพีน้องพูด,ด,ดว่าจะได้บอโดอว่าจังใดคลิบลิบนี่ก็ได้เนาะโอ้หมวกโยโอ้ย